ค่ะค่ะ
บ
สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่หกเนาะค่ะหกกันยาสองห้าหกหกค่ะ เพิ่นก็
ครับผม
ร่วมบุญมาคือเก่าเนาะค่ะแม่ครูก็บอกบุญไว้คือวันที่เก้าเนาะค่ะวัดป่าศาสนุบลวรารามวันที่เก้าเหลือสองมื้อสามมื้อเนาะค่ะค่ะแม่นค่ะค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาคือเก่าสร้างหอฉันเนาะค่ะพร้อมกับศาลาศาลาก็ ถึงศาลาถึงหอปู่ตานะคะอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะ
ครับผม
ที่วัดป่าศาสนุบลวรารามเฮ็ดได้หลายอย่างถึงเฮ็ดถนนหนทางหลอดฟืนหลอดไฟเข้ามาเนาะค่ะค่ะร่วมบุญกันมาอันนี้ก็ <coughs> แม่ครูก็สิอ่านรายชื่อให้นะคะ ผ่านมาทางแตงโมนะคะนางสาววรรณาบุญร่วมค่ะร่วมถวายสร้างเจดีย์พร้อมกับถวายพวงมาลัยดอกมะลินะคะเก้าพวงนะเด้อค่ะมะลิล้วนๆเลย <laughs> งามค่ะนี่ค่ะ
ครับ
มะลิทางทีมงานเฮาสั่งให้เนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็มีทิปให้แม่ครูสองร้อยแตงโมสองร้อยนะคะแตงโมเอาแตงโมสองร้อย
ขอบคุณค่ะ
นาคน้อยหนึ่งร้อยแล้วก็มียิ้มหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
ประกาศยาวหนึ่งร้อยค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อบ่บ่มีเนี่ยมีเท่านี้
ขาเหียนบ่มีติ
<laughs> เขียนเท่านี้
อะไร
เจ้เหียนบ่มีติโอ้
ค่าเหียน เออเพิ่นมีเท่านี้
มันหลายเรียน
เออ
เออมันก็แล้วแต่คน <laughs> มันหลายก็ตามรายชื่อนะคะ อันนี้เพิ่นร่วมบุญมาคือกันค่ะ นางละมุนอุบลชัยนะคะถวายปู่ตาร่วมสร้างเจดีย์นะคะแล้วก็ให้แม่ครูสองร้อยแตงโมสองร้อยนากน้อยหนึ่งร้อยนะคะนากน้อยหนึ่งร้อยแตงโมสองค่ะ
ค่ะ
เอาใส่ของแตงโมค่ะ อันนี้ค่ะ นางสิริพัฒน์นะคะ เลิศสุวรรณ นางหนูพินเลิศสุวรรณขอร่วมสร้างเจดีย์นะคะ แล้วก็ให้ทิปแม่ครูสามร้อยนาคน้อยสามร้อยแตงโมสามร้อยนะคะ นากน้อยสามร้อยแตงโมสามร้อยอ่าค่ะแตงโมค่ะสาธุขอขอบบุญขอบคุณค่ะที่ร่วมบุญกันมาตลอดเนาะค่ะเอาเดี๋ยวอีกชื่อหนึ่ง
จังแบบนี้
ค่ะนางเดี๋ยว นางสมพร จีนเจือนะคะ จีนจีนจือ
กินจือ
พร้อมครอบครัวร่วมบุญสร้างเจดีย์คือกันนะคะ
ค่ะ
ให้นาคน้อยสองร้อยแตงโมสองร้อยนะคะนาคน้อยกับแตงโมคนละสองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แตงโม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ อันนี้ผ่านมาทางช่องยิ้มนะคะของยิ้มค่ะคือนางท่องบางภักดีนะคะถวายร่วมสร้างเจดีย์กับปูสามพันบาทนะคะแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยนากน้อยหนึ่งร้อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะอันนี้ของยิ้มสองร้อยเลยค่ะเด้อ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสาธุค่ะ อันนี้นางยุพินนะคะ นางยุพิน บุญสุขอะค่ะ ถวายปู่ตาแล้วก็แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยแตงโมหนึ่งร้อยค่ะ ยิ้มสองแตงโมหนึ่ง
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณขอบคุณด้วยค่ะเด้อ
ครับ
ร่วมบุญมาบ่ขาดสายเทิงให้ทิปทั้งทีมงานนะคะผู้ละร้อยสองร้อยไปนะคะ พอมีกำลังใจทำงานแม่นบ่ยิ้ม
ครับ <chuckles> ครับผม
ค่ะนางสาวศรีวรรณอุตสานะคะ ถวายร่วมสร้างพร้อมกับทิปแม่ครูสองร้อยวันสองร้อยเอกสองร้อยนางน้อยสองร้อยนะคะนี่ของนาคน้อยสองร้อย
ขอบคุณค่ะ
เอกวันคนละสองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าเป็นการสร้างสะสมบุญหรือว่าเฮาฝากธนาคารบุญไว้นะคะ ธนาคารบุญไว้ท่านถึงเวลาเฮาก็ได้เบิกก้อนใหญ่ก็คือเฮาเบิกธนาคารนั่นล่ะค่ะ มันมีผลคือกันเฮาทำบุญมาจั่งซี้มันก็มีผลเนาะค่ะ มีผลลัพธ์คือกัน เพราะว่าเฮาเฮ็ดด้วยใจใสศรัทธาเฮ็ดด้วยใจฮักมั่นถือมั่นนะคะเพิ่นเห็นแม่ครูสิพาสร้างเจดีย์เร็วๆนี้เพิ่นก็ปลื้มปิติใจนะคะ ขนาดเพิ่นบ่ถูกเลขเดะค่ะ เพิ่นก็เป็นหนี้เป็นสินคือกัน
ครับผม
เพิ่นก็อุตส่าห์เนาะค่ะ คือจั่ง <laughs> เพิ่นฝากเฮ็ดบุญมานะคะ หลายผู้หลายคนร่วมมาทุกบุญที่แม่ครูเฮ็ดที่แม่ครูสร้างสิเป็นวัดป่าศาสนุบลวรารามพร้อมกับวัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนอีพ่ออีแม่เฮาแล้วก็ผู้เชื่อและศรัทธาแล้วก็เห็นจริงนะคะ เห็นจริงมันก็ปรากฏขึ้นมาจริงเพิ่นก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็เห็นแม่ครูเฮ็ดได้อีหลีแม่นอีหลีจั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นก็เกิดศรัทธาเพิ่นก็เลยอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็บ่แม่นการเรี่ยไรเด้อค่ะเด้อบ่แม่นการเรี่ยไรว่าให้มาบริจาคแล้วก็บ่ได้ว่ารับจั่งซั้นคือความหมายว่าเพิ่นอยากร่วม
ครับผม ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าบุญร่วมกันนะคะทำบุญร่วมกันก็คือเออเกิดจิตใจใสศรัทธาเกิดอยากเฮ็ดอยากสร้างเออแม่ครูสร้างตรงนี้บ่อยากสร้างนำจั่งซี้
ครับ ครับผม
เออผู้ข้าขอห้อยขอแขวนนำแหน่เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ค่ะผู้ลางคนก็มีน้อยเพิ่นก็เฮ็ดตามน้อยเนาะค่ะ แต่สำหรับผู้เพิ่นโชคหมานเพิ่นก็ได้เว้ากับปู่สาธุเด้อปู่เอ้ยผู้ข้าได้เด้อผู้ข้าก็สิแบ่งครึ่งกับปู่เพิ่นก็เฮ็ดอีหลีน่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นได้เพิ่นก็เฮ็ดอีหลีค่ะแม่
ครับ มีแต่คนเฮ็ดด้วยใจเนาะครับเนาะ
ค่ะเฮ็ดด้วยใจแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มาเว้ากับแม่ครูเดะเพิ่นอธิษฐานเพิ่นจุดธูปเพิ่นเว้ากับปู่บางเทื่อบางทีก็ปู่ขอให้ได้เด้อคันได้ผู้ข้าสิได้ไปกราบอยู่หอปู่แล้วก็แบ่งครึ่งกันจั่งซี้เพิ่นก็ได้เพิ่นก็มาคือจั่งลอตเตอรี่จั่งซี้
ครับ ครับ
คือแม่ทองดีแม่นบ่
ครับ
แม่ทองดีแม่บายศรีน่ะค่ะ เพิ่นได้เพิ่น
ได้ยามใดก็มาถวายปู่เบิดเดะครับนี่
เออได้ว่าแต่ได้ลอตเตอรี่แบ่งครึ่งกับปู่โลด
ครับครับผม
เลาสิได้สิบใบเลาก็แบ่งคนละห้า
ครับผม
เลาได้หกใบเลาแบ่งคนละสามเลาก็นี่ล่ะคือความเชื่อและศรัทธาของอีแม่เราเนาะอายุเก้าสิบแล้วเนาะค่ะ
ครับ นั่น
ปกติเลามาคุณคุณแม่เนาะปกติเลา
<chuckles> เก้าสิบแล้วติ
เก้าสิบค่ะ เก้าสิบ
ครับผม อืม
ปกติ อั่น คุณแม่เลาสิมาตลอด เลาเอาบายศรีมาถวายเนาะค่ะ ทุกมื้อวันโกน บัดนี้สังขารบ่ให้ เลาว่าขาก็ย่างยากว่าซั้นก็เลยบ่ได้มาค่ะ เพิ่นก็โทรมาบ่เซาเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝากนำนากน้อยขึ้นขันให้เลาประจำค่ะ
ครับผม
เลาก็ไคดอกร่างกายแข็งแรงอยู่ดอก เสียแต่ขานั่นเลาว่า <laughs> เลายังเปล่งปลั่งอยู่เดะ <laughs> เก้าสิบปีก็ดายมาปู่เลาก็ต่ออายุให้บ่เซาดอก
ครับ คุณแม่เพิ่นมาเฮ็ดบุญจั่งซี้ลูกเต้าเพิ่นเด้อครับเด้อขายของคือจั่งก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้จนได้เข้าคิวครับหลายคักอีหลีครับผม
เออ อืม เดี๋ยวเนี้ โอ้
ที่ยิ้มไปนั่งเบิ่งเนาะสองสามเทื่อครับ
นั่น นั่นแหล้วลูกสาวเพิ่นน่ะกิจการงาน
ครับ ครับ
เพิ่นขอเนาะกิจการงานเพิ่นก็ดีขึ้นจั่งซี้น่ะ
ครับ ครับ
แม่นว่าบ่ได้เลขได้เบอร์เพิ่นก็ยังได้ เพิ่นก็ยังได้ที่เพิ่นมาขอว่าให้กิจการงานเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
สิเป็นช่างเล็ก สิเป็นหลายคนเนาะค่ะ ลูกสาวลูกชาย
ครับ
ของคุณแม่เรา เพิ่นก็นี่ล่ะ คนเราศรัทธา ศรัทธาด้วยใจแล้วก็อยากเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจจั่งซี้ คือท้าวเวสสุวรรณจั่งซี้เพิ่นก็ได้นำมาถวายปู่เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
อ่า เป็นตัวอย่างไปแกะเนาะค่ะ แกะแบบ
ครับ
องค์นี้ก็คือองค์ใหญ่หกเก้าจุดเก้าห้า
เป็นของมรดกตกทอดพู้นเดะครับนี่ <laughs> ครับผม
ค่ะ ปกติติ นั่นล่ะค่ะ เก้าจุดเก้าห้าเนาะค่ะ ความสูงของท้าวเวสสุวรรณนั่นล่ะ เดี๋ยวนี้กำลังสิสร้างแดนสวรรค์เนาะค่ะ แดนนรกก็สร้างควบคู่กันไป แต่ว่าบ่ทันแล้ว
ครับผม
แต่ค่าฝนฟ้าบ่อำนวยจั่งซี้ล่ะค่ะ เจดีย์ก็สิสร้างไปเรื่อยเรื่อยนะคะสร้างจนให้สำเร็จเสร็จสิ้น
ครับ
คือแม่ครูตั้งจิตอธิษฐานต้องสร้างให้เสร็จเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เสร็จจากตัวนี้ปู่ก็จั่งสิมีงานให้เฮ็ดใหม่นะคะ
ครับผม
อ่า ติดตามไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะเด้อ